สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับนิวน้อยฟาร์มกบครับ ครับนิวน้อยฟาร์มกบก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงมาเบิงมาชมสวนนะครับ สวนของ นิวน้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเอาหุ่นนะครับ เอาหุ่นตัดหญ้าแล้วครับ ตัดหญ้าเอาหุ่นต้นไม้ครับ เอาหุ่นคาหุ่นกล้วยนะครับ ต้นพร้าวนะครับส่วนทั้งนี้นะครับ เป็น ฟาร์มเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับส่วนทางนี้ครับจะแบ่งแยกเป็นโซนไปนะครับ ครับส่วนด้านหลังก็สิเป็นบ่อเพาะนะครับจะใกล้ๆพ่อแม่พันธุ์แน่นะครับพ่อแม่พี่น้อง บ่อเพาะของนิวน้อยก็สิเฮ็ดเป็นแบบ ต้องวางระบบไว้แต่แรกๆนะครับจะได้บ่ยุ่งยากนะครับ บ่อเพาะพ่อแม่พันธุ์เนี่ยคือต้องอยู่ใกล้กับ พ่อแม่พันธุ์บ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับบ่อเพาะ เวลาจับก็จังสิบ่ได้ย้ายดูบ่ได้ย่างไกลนะครับ บ่ได้รบหน้ารบหลังเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนด้านล่างเข้ามาอีกก็จะเป็น บ่อหวกแหละครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นบ่อหวกครับ เป็นบ่อหวกของนิวน้อยนะครับ ทางโซนด้านนี้ บ่อถัดไปพูดนี้ก็สิเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ปลานะครับ ที่นิวน้อยปล่อยไว้เด้อครับเด้อ เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ ปลานิลปลาทับทิมครับ ที่กำลังปล่อย บ่ทันได้เอาขึ้นมาเพาะนะครับ โซนด้านทั้งพุ่นอีกก็สิเป็นบ่อหวกอีกนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นบ่อยาวครับตัวนี้ ครับพุ่นก็ ลุงเพิ่นก็ มาแต่หาลอทงครับ ย่างหาเลาะ แบกเสียมเลาะทง รู้หลายครับพุ่น <laughs> ก็ป่าเลยครับเนี่ยพุ่นทางหญ้าหาผักบุ้งอยู่พุ่นครับ ครับก็สิประมาณนี้นะครับลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาก็ถ่าอีกแป๊บหนึ่งนะครับเด้อกำลังผลิตให้อยู่ครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งครับจะได้ ครับก็ อีกเดือนหนึ่งครับถ่าเอาเด้อครับพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง ผลิตนะครับกำลังผลิตกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ ส่วนพ่อพี่น้องที่ สั่งเข้ามาไว้นะครับ ครับก็บอกพ่อพี่น้องอยู่นะครับ ว่า อีกเดือนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเป็นหวกนะครับ เป็นหวกอายุเก้ามือแล้วนะครับ เก้ามือแล้วก็เหลืออีกประมาณ สามอาทิตย์นะครับ อีกสามอาทิตย์ก็จะประมาณนะครับไล่เลี่ยกันไปเรื่อยๆนะครับ บ่อนี่ก็จะมีหวกแล้วเด้อครับ เด้อ บ่อนี่ บ่อนี่ก็สิยุบยิบยุบยิบมีหวกหน่อยเด้อครับเด้อ ส่วนทางด้านนี้ก็สิไว้เพาะมือแรงครับไว้ว่านไข่ใส่มืออื่นนะครับเด้อ ส่วนด้านนี้นะครับ เอาไว้ว่านไข่ใส่มืออื่น ครับส่วนทั้งขึ้น ทั้งมุมทั้งนี้อีกครับพ่อแม่พี่น้องบาทนี้ก็สิเป็น บ่อพ่อแม่พันธุ์ปีหน้านะครับที่นิวน้อยได้เก็บไว้นะครับเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ปีหน้าเฮ็ดแนวเอาเฮ็ดแนวปีหน้าเนาะครับเนาะ เพราะว่าปีหน้านี่สิได้โละพ่อแม่พันธุ์เก่าออกเบิดเด้อครับพ่อพี่น้อง สิได้โละออกเบิดครับเพราะว่าเป็นกบเก่าแล้วนะครับ สุดรุ่นแล้วนะครับก็คือเอารุ่นใหม่เข้ามาแทนนะครับบานนี้ ก็เป็นพันธุ์เก่าพันธุ์เดิมนี่แหละครับของนิวน้อยนะครับที่เพาะ ขายให้พ่อพี่น้องไปนะครับ แต่พ่อพี่น้องถามหาว่า มีอ่ากบรุ่นเก่าบ่นี่กบที่เคยเอาให้บ่ครับปีนี้ตกมาปีนี้เนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นย้านเอากบใหม่เข้ามาก็มีก็มีใหม่เข้ามาอยู่นะครับ แต่ก็ยังสิเป็น อ่าพาสายพันธุ์ของกบฟาร์มนิวน้อยอยู่นะครับเด้อ ก็สิเฮ็ดให้แข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ใหญ่เร็วนะครับ กินอาหารดีนะครับ เรื่องกินอาหารบ่ต้องเว้าถึงครับพ่อพี่น้อง ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพามาเบิ่งข่าวๆครับพามาเบิ่ง เพื่อนๆไปนะครับ ครับผมก็ขอบคุณพ่อพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สั่งจองกบเข้ามานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ กราบสวัสดีครับ